คือเปิดใจแค่ที่หมาเนี่ยแหละครับ แค่หมาทุกวันเนี้ย
เออ
คือสุนัขสองตัวเนี่ยก็เหมือนก็ก็จะเรียกว่าเหมือนกับเหมือนคนในครอบครัวแล้วกัน ปรับตัวไหมก็ปรับตัวแหละครับเพราะว่าทุกอย่างในตารางชีวิตมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปหมดแต่พี่เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงมันก็คือสิ่งที่เราต้องต้องเปลี่ยนแปลงในทุกอย่างทุกเรื่องอยู่แล้ว อย่างวันนี้เราก็ก็ได้ใช้ชีวิตแบบหนึ่งใช่ไหมครับอย่างที่ทุกคนได้รู้กันแล้วเราก็มองทุกอย่างมันก็เดินไปข้างหน้า อะไรที่เราต้องต้องจัดการอะไรที่มันต้องเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องจัดการให้มันเหมาะสมกับเวลาที่มันเป็น ปีใหม่ก็มีมีส่งข้อความอวยพรเป็นปกติไปไม่ได้ไม่ได้ก็ก็อวยพรไปแหละครับอืมไม่ได้ถามไถ่ก็ก็อวยพรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอวยพรปีใหม่เขาแล้วเราก็บอกว่าเราก็มีความตั้งใจที่ดีให้ในทุกๆเรื่องอะไรประมาณนี้แหละครับเนี่ย <coughs> เวลาทุกอย่างมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนแปลง เอ่อจะเรียกว่าสถานภาพต่างๆ เราก็ยังคงโฟกัสกับเรื่องงานอยู่เพราะภาระหน้าที่ที่เรายังต้องจัดการมันมันยังมีเหมือนเดิมใช่ไหมครับต้องบอกว่ามีแต่หมาเลยชีวิตฉันมีแต่หมานำตอนเนี้ย <laughs> เป็นความจริงเลยเพราะว่าคือเราโฟกัสกับการเลี้ยงดูเขาอะแล้ววันอื่นเรารู้สึกว่ามันมันไม่ขาดเพราะ เวลาว่างเราคิดเรื่องงาน เวลากลับบ้านไปมันก็มีงานที่บ้านให้ทำ ฉะนั้นถามว่าจริงๆก็แทบจะไม่ได้แบบ คือถ้าไม่ถามนี่พี่ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้เลย คือพี่บอกได้เอาเท่าที่วันเนี้ยพี่โอเคตามนี้แล้ว
เอาปัจจุบันก่อน
คือด้วยความที่มันเป็นข่าวนะพี่ไม่อยากบอกเดี๋ยววันนั้นจะจะมาอย่างนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าอ่ะวันนั้นเธอพูดแบบนั้นวันนี้เธอไม่เหมือนแบบนี้เอาเป็นว่าเราอยู่กับความเป็นจริงนะทุกวันเนี้ยปิดนะครับก็ปิดนะตอนเนี้ยครับอืมก็ปิดอืมก็ก็เรียกว่าจะอะไรอ่ะก็ชีวิตปกติดี ตอนนี้มีมีแม่แล้วก็มีหมา นะครับสองมอครับสองมอ ก็มันถามว่าเอ่อปรับตัวไหมก็ปรับตัวแหละครับเพราะว่าทุกอย่างในตารางชีวิตมันก็จะมีการปรับเปลี่ยนไปหมดแต่พี่เชื่อว่าการเปลี่ยนแปลงมันก็คือสิ่งที่เราต้องต้องเปลี่ยนแปลงในทุกอย่างทุกเรื่องอยู่แล้ว อย่างวันนี้เราก็ก็ได้ใช้ชีวิตแบบหนึ่งใช่ไหมครับอย่างที่ทุกคนได้รู้กันแล้วเราก็มองทุกอย่างมันก็เดินไปข้างหน้า อะไรที่เราต้องต้องจัดการอะไรที่มันต้องเปลี่ยนแปลงเราก็ต้องจัดการให้มันเหมาะสมกับเวลาที่มันเป็น <coughs> ก็ก็ก็ปกติครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับร้อยเปอร์เซ็นต์ก็มีครับปีใหม่ก็มีมีส่งข้อความอวยพรเป็นปกติไปไม่ได้ไม่ได้ก็ก็อวยพรไปแหละครับอืมไม่ได้ถามไถ่ก็ก็อวยพรให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงอวยพรปีใหม่เขาแล้วเราก็บอกว่าเราก็มีความตั้งใจที่ดีให้ในทุกๆเรื่องอะไรประมาณนี้แหละครับ
แสดงว่าก็มีการพูดคุยกันอยู่บ้างประปรายใช่ไหมคะ
<coughs> ใช่ครับก็ประมาณ
ค่ะ แล้วล่าสุดเห็นพี่พี่แอนพาพี่นัทไปเที่ยวอะไรเงี้ยไปเที่ยวใจพี่อั้มได้ได้เห็นภาพอะไรเงี้ยเนาะ
ครับ อืม ก็ได้เห็นอยู่ในโซเชียลบ้างก็มีคนส่งมาให้ดูนะครับก็ก็บอกมันก็เป็นเรื่องที่ดีทั้งนั้นแหละความสุขของทุกๆเรื่องไม่ว่าจะเป็นความสุขของเพื่อนความสุขของคนในครอบครัวมันก็เป็นเรื่องที่เรายินดีทุกๆเรื่องครับจริงๆหลายคนอาจจะไม่ได้รู้คือว่าพี่โฟกัสกับงานมาค่อนข้างนานมากมันมีงานหลายอย่างที่ที่ต้องทำมีภาระหน้าที่หลายอย่างที่เรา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 พยายามที่จะ
ไปด้วยกันได้
<coughs> รับผิดชอบและจัดการใช่ไหมครับแล้วก็มันมันก็เข้าสู่ในช่วงของการทำงานอย่างเต็มที่ไม่ว่าจะเป็นงานที่เห็นในวันนี้จริงๆต้องบอกว่ามันไม่ใช่เกิดแค่วันสองวัน การที่พี่จะทำสมุนไพร การที่พี่จะทำสุขภาพมันเนี่ยพี่ใช้เวลาเกือบทั้งชีวิต ในการศึกษาหาข้อมูลเดินทางแหล่งที่มาต่างๆ กว่าจะมีวันนี้มันไม่ใช่แค่แบบแค่ไม่กี่วันฉะนั้นอย่างในวันนี้ <coughs> เวลาทุกอย่างมันเปลี่ยนมันเปลี่ยนแปลง เอ่อจะเรียกว่าสถานภาพต่างๆ เราก็ยังคงโฟกัสกับเรื่องงานอยู่เพราะภาระหน้าที่ที่เรายังต้องจัดการมันมันยังมีเหมือนเดิมใช่ไหมครับคือเปิดใจแค่ที่หมาเนี่ยแหละครับ แค่หมาทุกวันนี้
เออ
คือสุนัขสองตัวเนี่ยก็ก็ก็จะเรียกว่าเหมือนกับเหมือนคนในครอบครัวแล้วกัน ตื่นเช้ามาก่อนจะมาแต่งตัวแบบเนี้ย
ค่ะ
ค่ะ
พี่ต้องแต่งปุ๊บเข้าหมาก่อน
แสดงว่าปิดปิดประตูสาวๆเลยอย่างนี้เหรอ
ก็จริงๆไม่ได้โฟกัสเรื่องนั้นเลยไม่ได้ไม่ได้คิดเลยครับ ไม่ได้คิดเลยจริงๆฮะ
ไม่ไม่เหงาเหรอคะพี่อ้ำไม่เหงาเหรอคะ
ไม่เหงาครับทุกวันนี้
มันต้องแบบนิดนึงอ่ะ
ถ้าถ้า
แวบแวบแวบ
แป๊บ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 
อ่าถ้าถ้ามีคนอยากเข้ามาช่วยฮิวใจพี่อ้ำ
คือพี่ต้องบอกว่าอย่างนี้ว่าด้วยความที่วันนี้เราก็สี่สิบกว่าแล้วใช่ไหม เราก็ผ่านช่วงหลาย หลายหลายเอ่อหลายเวลาของอายุแล้วจากที่แบบเราเคยเป็นวัยรุ่นจากที่เคยแบบเราอยากใช้ชีวิตอยากมีคู่อยากลองนู่นลองนี่มันผ่านมาทุกช่วงเวลาแล้วอ่ะ แล้วช่วงเวลานี้เรารู้สึกว่าเราโอเคกับแบบนี้ เรารู้สึกว่าเรามีเป้าหมายที่เราจะทำเพื่อสุขภาพเพื่อครอบครัวเพื่อสังคมต่างๆที่เราตั้งใจไว้สิ่งที่เรายังทำไม่เสร็จเราอยากทำให้มันเสร็จถามจริงๆนะวันนี้พี่ตอบไม่ได้แต่ในวันนี้คือเราโอเคกับแบบนี้แล้วจริงๆพี่ตื่นเช้ามาวันนี้เรียกว่าเราก็ เราก็มีอะไรหลายอย่างให้ได้ทำไม่ได้รู้สึกเหงา ดูแลเจอที่บ้านดูแลสุนัขสุนัขก็เป็นงานท้าทายอย่างหนึ่ง
ค่ะ
ว่าวันนี้จะทำยังไงสิ่งที่คิดในวันนี้จะทำยังไงให้หมาไม่ฉี่ที่โซฟาจะทำยังไงให้หมาไม่กัดของในบ้านมันโฟกัสเท่านี้เลยครับต้องบอกว่ามีแต่หมาเลยชีวิตจะมีแต่หมานำตอนนี้ เป็นความจริงเลยเพราะว่าคือเราโฟกัสกับการเลี้ยงดูเขาอ่ะ
ค่ะ
แล้ววันอื่นเรารู้สึกว่ามันมันไม่ขาดเพราะ เวลาว่างเราคิดเรื่องงานเวลากลับบ้านไปมันก็มีงานที่บ้านให้ทำ ฉะนั้นถามว่าจริงๆก็แทบจะไม่ได้แบบ คือถ้าไม่ถามนี่พี่ก็ไม่ได้ไม่ได้คิดเรื่องพวกนี้เลย คือพี่บอกได้เอาเท่าที่วันนี้พี่โอเคตามนี้แล้ว
เอาปัจจุบันก่อน
คือด้วยความที่มันเป็นข่าวนะพี่ไม่อยากบอกเดี๋ยววันนั้นจะจะมาอย่างนี้เดี๋ยวจะกลายเป็นว่าวันนั้นเธอพูดแบบนั้นวันนี้เธอไม่เหมือนแบบนี้เอาเป็นว่าเราอยู่กับความเป็นจริงนะทุกวันนี้แล้วก็เป้าหมายของเราที่เราตั้งเป้าไว้เนี่ยตอนนี้เราคิดว่าเราเราโอเคกับแบบนี้แล้วครับไม่มีครับไม่ได้มีใครมาสนใจขนาดนั้นครับคิดว่าเราเราก็ค่อนข้าง อยู่กับงานอยู่กับครอบครัวตอนนี้เรารู้สึกว่าเราก็เราก็ค่อนข้างเอ่อเต็มที่กับทุกสิ่งทุกอย่างในเวลาที่เราทำแล้วปิดเลยครับก็ปิดนะตอนนี้ครับก็ปิด
คิวรอไปก่อน
ใช่ครับ ตอนนี้เต็มแล้วเพราะหมา
แล้ว
ทั้งหมาและแม่ตอนนี้
แล้วถ้าเป็นความสัมพันธ์ช่วยไปช่วยเลี้ยงหมาได้ไหมคะ
เออแบบว่า
เออรักน้องหมาไง
เป็นความสัมพันธ์ไปช่วยเลี้ยงหมา
อยาก
หรือว่าไปช่วย
ได้ไหม
เอออาสา
ทำน้ำอมฤตก็ได้
เออไม่เป็นไร
ถ้าจะไปต้องไปลงลงที่ไร่สวนนะครับ
เออ
ช่วยเกี่ยวเกี่ยวไร่เกี่ยวสวนกันครับ
ถ้าเขาอยากเขาอยากมาช่วยดูแลพี่อ้ำอย่างเงี้ยก็ต้องดูแลน้องหมาก่อน
ใช่ต้องเดินต้องหมาก่อนครับตอนนี้พี่ดูแลหมาไม่รอดเลยเพราะฉะนั้นพี่ดูแลหมาก่อนนะ